วัสดีค่ะ สวัสดีเมิดสุผู้สุคนค่ะ มื้อนี้บรรยากาศนอกบ้านตีกะแจ่มใสดีค่ะ ไม่มีหิมะนะคะ เบิ่งน้ำทะเลลงพี่น้อง อยากจะไปเก็บหอยคักๆ ค่ะ แต่บ่มีคนพาไปเนาะ ก็เลยพาพี่น้องมากินเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งว่าตีจะหยังกินค่ะ ค่ะ สวัสดีพี่น้องอีกรอบหนึ่งค่ะ มาค่ะพี่น้อง มากินยำนำตีค่ะ จะว่ายำหรือว่าตำก็ได้นะคะเนาะ แซลมอนค่ะ ใส่บักแตง แตงกวานะคะเนาะ หมูรมควัน แล้วก็ต้นอ่อนแรดิชค่ะ มื้อนี้กินส่ำนี้ค่ะพี่น้อง มีเท่านี้เนาะค่ะเนาะ ขี้คร้านเฮ็ดหลายอย่างค่ะ หมูรมควันกินดิบๆ ได้ค่ะ เขาเจ้าเฮ็ดมาเรียบร้อยแล้วเนาะ เอามาเช้าทอดอันเนื้อหมูนะคะ ที่ตากไว้ให้เด็กน้อยนะคะ มาค่ะพี่น้อง แซ่บ บ่ได้อันนั้น อยากกินเล่นซื่อๆ ไหมคะ บ่ได้ลวกขนมจีนเนาะ ต้มไข่ไว้ ไว้ให้มันดุด อากาศแจ่มใสดีค่ะมื้อนี้ ว่ามื้ออื่นสิมีแดดเพิ่นว่า แซ่บพี่น้อง มื้อนี้ว่าสิมาหาเลยค่ะ เอ็มจีบ่ มื้อนี้ตัวสิมาหา แต่ก็คิดฮอดเนาะค่ะ ไม่เอาเหรอ
Oh my goodness.
โอ้ my goodness.
Oh my goodness.
เราภาษาอังกฤษ
Goodness. Oh my goodness. Oh my goodness. Oh my goodness.
แซ่บพี่น้องเอ้ย
Happy birthday, Papa. Happy birthday, Papa. Happy birthday,
หวานจ่วยๆ ค่ะ
Papa. Happy birthday, Papa.
ไปลูก นั่งกับมาม่าไหม นั่งไหม
Papa. Happy birthday.
อ๋อ อันนี้เหรอ ทำให้ป๊าป๊า เราจะของขวัญให้พ่อ วันเกิดพ่อเพิ่นค่ะ เนี่ย เออ โอเค โอเค เดี๋ยวเราทำให้ เดี๋ยวทำให้ป๊าป๊า สวัสดีครับคุณลุงคุณป้าด้วย สวัสดีครับก่อนเร็ว คนหล่อ คนเก่ง อ่ะ ถ้าเอาเหรอ อ่ะ ที่ตัดกระดาษรูปการ์ตูนไว้เพิ่นเล่นค่ะ ก็เลยว่าจะไปห่อของขวัญให้พ่อ
I have
อืม
I have a
อันไหนลูก อันนี้เหรอ
Ja.
โอ๊ย ไม่ได้กินดีแล้วค่ะเนาะ ไม่ลูกหน่อย บ้านๆ นะคะพี่น้องเนาะ
Mama, give me them.
อะไรลูก
That
ไม่เหรอ อะไร ไม่เหรอ
Nani.
อะไรเหรอ นั่งลง นั่งลง เดี๋ยวตก นั่งลง ไปเป็นผักแก
Ba?
จะไปห่อของขวัญให้ป้าป๊า
Ken. Hong Kong.
นมสาวนั่งเอาดิ นั่งเอาดิอัน
Can you
นั่งลิปสติกอันมาของแม่มาทาค่ะ เห็นแม่แต่งหน้าแต่งนำ
Mama, come.
มากินข้าวก่อนลูก
Come.
กินข้าวก่อนนะ แดดบด เป็นบดๆ อยู่ค่ะ สิแดดก็บ่แดด สิบดก็บ่บด หืม โอเค โอเค อ่ะ อ่ะ นี่ค่ะ ทำนิดหน่อยอยู่บ้านก็ เพิ่นก็จะประมาณนี้ค่ะ เฮ็ดหยังก็อยากให้แม่มีส่วนร่วมเนาะ บ่พญายเกิน 18 เพิ่นก็เลยว่าอยากห่อของขวัญให้พ่อเพิ่น เพิ่นว่าค่ะ
Papa. Happy birthday, Papa. Happy birthday, Papa. Happy birthday, Papa. Papa.
แต่พ่อเพิ่นได้ยิน แต่พ่อเพิ่นได้เบิ่งคลิปนี้เพิ่นคือสิแลบยิ้มแล้วเนาะ แต่สมัยเราบ่เบิ่งคลิปติแล้วค่ะ
Birthday, Papa. Happy birthday, Papa. Happy birthday, Papa. Happy birthday, Papa.
ไปเฮ็ดงาน
Happy
โทรมาว่า งานมีตลอดเลยว่าซั่น งานหลาย สมเขาเอิ้นตัวไปแล้วค่ะ
Papa. Happy birthday, Papa. Papa.
มื้อนี้มีแต่เริ่มหนักค่ะ มีแต่สลัดเนาะ แซ่บค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะ มากินเต็ม อันนี้กินสดบ่เป็นหยังค่ะพี่น้อง มันบ่คาวค่ะ เพราะถ้าเจ้าเฮ็ดมาสำหรับเฮ็ดซูชิอยู่แล้วเนาะ เขาเจ้าเช็ค เขาเจ้าตรวจมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ผ่านเนาะ เพราะว่าเขาบ่ได้ซื้อแบบเป็นตัวที่เพิ่นขายตามร้านมากินไหมค่ะ แบบนั้น เขาก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นมีหยังมานำเนาะค่ะ อะไรลูก เดี๋ยวก่อน
Happy birthday.
แล้วก็ชูๆ ก่อน กลับมาใหม่ค่ะ ผักซื้อมาจากเสียแถวค่ะ เอามาแช่น้ำไว้ ให้เพิ่นกิน ให้เพิ่นได้เก็บกินอีก ผักอันนี้ค่ะ กวางตุ้ง เดี๋ยวตกลูก เดี๋ยวตก หนูจะเอาอะไร โอ้ย โอ้ย ซิกแกบอมเต้น
Ja.
นี่เหรอ
Ja.
โอ้ เดี๋ยว แล้วหุ่นลิ ไม่ต้องหุ่นลิ มันจะโดนอันนี้มองมามา เดี๋ยวค่อยดู เดี๋ยวค่อยดู แต่พอ เอาไหนอะ อ่ะ สวัสดีครับคุณลุงป้าด้วย สวัสดีครับก่อน อุ้ย ตก อ่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณลุงคุณป้า
ป้า
เนี่ยป้า นั่งลงดีๆ นั่งลงไป เพิ่นเว้าได้หลายคำอยู่ค่ะ ภาษาไทยเนาะ อีสานพุ้นล่ะค่ะ บางเทื่อ เห็นแม่บอกกันบอกมันกด ครับผม พูดสิ ครับผม เด็กกินดีบ่เนาะบัดนี้น่ะ คลิปบ้านๆ เนาะค่ะเนาะ คลิปเลี้ยงลูกไปนำ กินข้าวไปนำเนาะ
<laughs>
กินบ่ กินบ่เนี่ย หืม กินบ่
ไปค่ะ
<laughs> คือว่าดัดดีดูแท้
บ๊ายบาย
ปากนางคือแดงแท้ หืม
บ๊ายบาย
นางทาลิปสติกมา ไปไปยังไงหมอกินไม่หมดเลย หืม ลิปสติกมัว มันซื้อมาจากเมืองจีนมาให้ ติดดีดีค่ะ แต่มันหลุด มันเอามาทา มันบอกมันก็บ่ออก ไม่เอา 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 หนูไม่ใช่กะเทย บ่แม่นลูกสาว อะ อันนี้เอาเหมียว เหมียว เหมียวนายอีกเกโล อ่ะ อ่ะ ไปหาเอาคุด ไปห่อผักแกให้ป๊าป๊า ไปเลย
จะพักพักพัก
เออ พักค่ะ ฝากกินก่อนค่ะ นางเริ่มดื้อแล้ว มันในหัวจุก น้ำลง เดี๋ยวไปเก็บหอยเด้ อีหยังนะ พระเจ้าดึงอีหยังค่ะ คือเร็วแท้ พระเจ้าพายเรือบ่ สถานการณ์บ้านเมืองตอนนี้กะบ่ดีขึ้นค่ะพี่น้อง มันจะแย่ลงกว่าเก่า ทรายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ทุกมื้อ เสพข่าวหลายก็เป็นตาย้าน มื้ออื่นจะต้องไปตรวจเลือดค่ะ อัน โทรไปนัดหมอค่ะ แต่ว่ามีคนเบิ่งอามันดุด ต้องเอามันดุดไปนำ แต่ว่าเพิ่นบอกว่า ให้เฮานะคะ เข้าไปฮอด ห้ามเข้าไปเลย แล้วก็เพิ่นจะล็อกประตูไว้ เพิ่นว่าให้รออยู่ข้างนอก นอกประตูใหญ่เนาะค่ะ แต่เพิ่นจะมีคนเข้ามาฮับ เพิ่นจะมีคนออกมาฮับ แล้วเขาก็ไปตรวจ เพิ่นว่า เพิ่นจะบ่ให้คนเข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้าเนาะค่ะ นอกจากว่าเฮาโทรไปแจ้งเพิ่น มาเลยค่ะพี่น้อง คลิปนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันคลิปหน้าแล้วค่ะเนาะ ค่ะ คลิปนี้ขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ